สำหรับทฤษฎีบทข้อที่ 1 เขากล่าวไว้ว่า ถ้าเราเอา z1 คูณ z2 ก็จะได้จำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปเชิงขั้ว2จำนวนคูณกันตามนี้หลังจากนั้นก็ทำการคูณแจกแจงกันเข้าไป R1 ก็จะคูณกับ R2 cos เซตา1ก็คูณกับ cos เซตา2บวก i sin เซตา1คูณ cos เซตา2บวกกับ i cos เซตา1 sin เซตา2 i กำลัง2กลายเป็นลบ1ก็เลยกลายเป็นลบ sin เซตา1 sin เซตา2หลังจากนั้นเนี่ยก็เอา cos เซตา1 cos เซตา2มาอยู่คู่กับ sin เซตา1 sin เซตา2แล้วก็ i เนี่ยดึงตัวร่วมออก sin เซตา1 cos เซตา2มาอยู่คู่กับ cos เซตา1 sin เซตา2ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันสามารถเข้าสู่ตรีโกณได้ใช่ไหม cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามก็เลยกลายเป็น cos เซตา1บวกเซตา2นั่นเอง แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า มันสามารถเข้าสู่ตรีโกณได้แล้วไซน์คอสคอสไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิม ก็เลยกลายเป็น ไซน์เซตา1บวกเซตา2นั่นเอง อันนี้ก็คือ วิธีการพิสูจน์ทฤษฎีบทข้อที่1นะ หรือถ้าจะเขียน สั้นๆย่อๆเนี่ย เราก็จะเขียนเป็น CIS เซตา1บวก เซตา2นั่นเอง